เรามาทำใบงานโรงเรียนกันเถอะ ใช่แล้วค่ะ ก็เป็นการทบทวนแล้วก็ให้เรารู้ว่าเราสามารถทำได้แล้วจริงๆ พิมพ์ลักษณ์ก็จะไปเร็วนิดนึงเนาะ ก็ถ้าใครไม่เข้าใจก็แนะนำให้ย้อนดูข้างบนใหม่อีกรอบค่ะ เพราะว่าอันนี้พิมพ์ลักษณ์จะค่อนข้างอธิบายเร็วเนาะ ก่อนที่จะไปค่ะ อย่าลืมกดหยุดคลิปวิดีโอแล้วก็ลองทำเองดูก่อนค่ะ ใช่ สู้ๆ น่าจะทำเสร็จแล้วเนาะ ก็ถ้างั้นไปดูข้อแรกกันเลยค่ะ ใช้คาร์บอน 15 กรัมค่ะ เผาไหม้ภายในภาชนะปิดกับแก๊สออกซิเจน 32 กรัม เกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ 44 กรัมเนาะ หาว่ามีแก๊สออกซิเจนเหลือภาชนะกี่กรัม ก่อนอื่นค่ะ เราตั้งสมการก่อนเลย C บวก O2 ได้เป็น CO2 ค่ะ เวลาเขาให้มาหลาย ๆ ค่าเนี่ย ให้เราดูที่ผลิตภัณฑ์ก่อนค่ะ เพื่อที่จะหาว่าในสมการมันมีเท่าไหร่เนาะ CO2 44 กรัมค่ะ ตัวนี้คือ 1 โมล พิมพ์ลักษณ์ไปเร็วหน่อยเนาะ ก็ตรงนี้เราก็ตรงนี้ก็คือ 1 โมล 1 โมล 1 โมลเนาะ ก็จะได้ว่าออกซิเจน 32 กรัมค่ะ ก็คือ ออกซิเจน 32 กรัม มันก็คือ 1 โมลพอดีเหมือนกันค่ะ ซึ่งจากสมการก็จะเห็นว่าเราใช้ 1 โมลกับ 1 โมลพอดี ดังนั้นค่ะ กรณีนี้เขาถามว่ามีแก๊สออกซิเจนเหลือในภาชนะกี่กรัมค่ะ 1 โมลกับ 44 1 โมลกับ 1 โมลมันใช้หมดพอดี ก็คือไม่เหลือนั่นเองค่ะ จุดๆ0 กรัม ซึ่งตัวนี้เนาะเราไม่เกี่ยวอะไรกับคาร์บอนเลยค่ะ ใช่ เพราะว่าเขาให้ผลิตภัณฑ์มาแล้วเนาะ แล้วเขาก็ถามถึงออกซิเจน เมื่อเผาแคลเซียมคาร์บอเนต 25 กรัม ไปเผาค่ะจะได้แคลเซียมออกไซด์และแก๊ส CO2 อย่างละกี่กรัมค่ะ เราต้องตั้งสมการให้ถูกก่อนค่ะ แคลเซียมคาร์บอเนตค่ะ CaCO3 เนาะนำไปเผาค่ะ แคลเซียมออกไซด์คือ CaO ค่ะ บวกด้วย CO2 เนาะ เราหาก่อนค่ะว่า CaCO3 1 โมลคือกี่กรัม 1 โมล ก็คือ 40 บวก 12 บวก 16คูณ3เดี๋ยวนะเราเอาลงมาไว้ข้างล่างดีกว่า 1 โมลเท่ากับ40ตัวนี้ 16คูณ3 48 บวกกันจะเป็น 100 กรัมค่ะ <coughs> ดังนั้นค่ะ CaCO3 25 กรัม เท่ากับ 0.25 โมลค่ะ ก็คือบัญญัติไตรยางศ์ธรรมดาเนาะ จากนั้นเรามาดูสมการค่ะ พิมพ์ลักษณ์ย้ายนี้มาไว้ข้างล่างดีกว่าอึ๊บ A จากสมการค่ะ เราใส่เข้าไปตัวนี้ 0.25 ใช้1ส่วน4แล้วกันนะคะ1ส่วน4ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะได้1ส่วน4เช่นกัน แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็น1ส่วน4เหมือนกันค่ะ ดังนั้นค่ะ แคลเซียมออกไซด์1ส่วน4โมล เท่ากับแคลเซียมค่ะ 12 บวกออกซิเจน 16 แล้วก็คูณด้วย1ส่วน4ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น 12 บวก 16 ได้เป็น 28 คูณ1ส่วน4 7 กรัมค่ะ ตัวนี้ได้แล้วคำตอบหนึ่งแล้วก็เขาถามว่าและ CO2 กี่กรัม คาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ1ส่วน4โมล มันคือคาร์บอน 12 เนาะ บวกด้วย 16 บวก 16 คูณ1ส่วน4ค่ะ ตัวนี้จะได้เป็น 28 บวก 16 เป็น 34 44 คูณ1ส่วน4เป็น 11 กรัมค่ะ เดี๋ยวนะ ข้างบนพิมพ์ลักษณ์เขียนผิดนิดนึง ตัวนี้แคลเซียมต้อง 40 เนาะ ตัวนี้ 40 บวก 16 เป็น 56 แล้วก็คูณด้วย1ส่วน4จะได้เป็น 19 กรัมค่ะ อ่ะ 19 กรัม เป็นคำตอบนั่นเองค่ะ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์จำนวน 88 กรัม จะมีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบกี่กรัมค่ะ โอ้ยข้อนี้ไม่ต้องตั้งสมการด้วยซ้ำเนาะ ก็แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เราพิจารณาคาร์บอนไดออกไซด์1โมลก่อนค่ะ คาร์บอนไดออกไซด์1โมลมันคือ 44 กรัมค่ะ ประกอบด้วยคาร์บอนทั้งหมด 12 กรัม แล้วก็ 44 กรัม ประกอบด้วย คาร์บอนเนาะ 12 กรัม แล้วก็ออกซิเจน 32 กรัมค่ะ ตรงนี้เนาะเขาถามว่าถ้าจำนวน 88 กรัมค่ะ เราก็แค่คูณ 2 เข้าไปเนาะ 88 กรัมก็จะประกอบด้วย คาร์บอนค่ะคูณ 2 เป็น 24 กรัม แล้วก็ออกซิเจนคูณ 2 เป็น 64 กรัม เป็นคำตอบค่ะ อึ๊บ ตรงนี้เนาะ อึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ข้อ 4 ค่ะ A ทำปฏิกิริยาพอดีกับ B 2 ต่อ 5 กรัม เกิดผลิตภัณฑ์เพียงชนิดเดียวคือสาร C ถ้ามีสาร C เกิดขึ้น 21 กรัม จะต้องใช้สาร A กี่กรัมค่ะ ก็ข้อนี้ก็เลือกอัตราส่วนธรรมดาเลยไม่มีอะไรเนาะ พิมพ์ลักษณ์ใช้วิธีนี้ค่ะ A ต่อ B แล้วก็ต่อด้วย A บวก B ซึ่ง A บวก B เนี่ยค่ะคือ C C เนาะ A ต่อ B ค่ะ 2 ต่อ 5 A บวก B ก็จะได้ 7 ค่ะ ดังนั้นค่ะ มีสาร C เกิดขึ้น 21 กรัมเนาะ แล้วก็ใส่ 21 ทางนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันก็คือการคูณ 3 เข้าไปเนาะ ก็2คูณ3ค่ะได้ 6 แล้วก็5คูณ3ได้ 15 ดังนั้นคำตอบก็คือ 6 กรัมนั่นเองค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนาะมัน A ก็คูณลงมา สารประกอบชนิดหนึ่งค่ะ จากการวิเคราะห์พบว่าประกอบด้วยตืดๆโดยมีสัดส่วนจำนวนอะตอมค่ะ สัดส่วนจำนวนอะตอมเลยมันก็คือเท่ากับสัดส่วน จำนวน คอมเมนต์อะไรเนี่ย สัดส่วนจำนวน โมลนั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะเขาบอกว่ามันเป็น1ต่อ2ต่อ4เนาะ ก็แสดงว่าสารประกอบนี้เนี่ยสูตรเคมีค่ะ สปกคือสารประกอบเนาะ เท่ากับ Zn ค่ะ 1 ก็ไม่ได้ใส่อะไรเนาะ แล้วก็ Al2 ค่ะ แล้วก็ O4 นั่นเอง แล้วเราก็หาค่ะว่า 1 โมลของไอตัวเนี้ยมันหนักเท่าไหร่ค่ะ Zn Al2 O4 1 โมล เท่ากับค่ะ ซิงค์ค่ะคือ 65 ก็เป็น 65 บวกด้วยอลูมิเนียม 27 ค่ะ คูณ 2 บวกด้วยออกซิเจน 16 คูณ 4 ค่ะ ขอจิ้มเครื่องคิดเลขนิดนึงเนาะ ก็ 65 บวก 27 คูณ 2 ค่ะ แล้วก็บวกด้วย 16 คูณ 4 เนาะ จริงๆก็ไม่ควรกดแหละแฮ ก็จะได้ออกมาเป็น 183 นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะเขาบอกว่านำสารดังกล่าวมา 3.3 กรัมค่ะ แล้วก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์เนาะ 183 กรัม เท่ากับ 1 โมลค่ะ 3.3 กรัม ก็บัญญัติไตรยางศ์เลย 1 ส่วน 183 คูณ 3.3 โมลค่ะ ก็ตัวนี้ใส่เข้าไปเนาะ 3.3 ส่วน 183 ค่ะ เขาให้หาว่าจะได้ Zn หนักกี่กรัมค่ะ ซิงค์เนาะ ก็เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์กับซิงค์เลย ก็คือซิงค์ค่ะ 1 โมล คือ 65 กรัม แล้วเราก็เอาตัวนี้ใส่เข้ามาค่ะ ก็จะได้ว่า ซิงค์ 3.3 ส่วน 183 โมล ก็จะเท่ากับ 65 หาร 1 คูณด้วย 3.3 ส่วนด้วย 183 เนาะ ก็ขอจิ้มเครื่องคิดเลขนิดนึงเนาะ 65 คูณ 3.3 หาร 183 ก็จะได้เป็น 1.17 กรัม เป็นคำตอบค่ะ เสร็จแล้ว เย่ ก็จริงๆมันยังไม่จบนะคะ เพราะว่ามันยังเหลืออีกนิดนึงเนาะ ก็คือปฏิกิริยาเคมีกับพวกมลพิษทางธรรมชาตินั่นแหละ แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะเป็น part ท่องจำเฉยๆแล้วค่ะ ก็ถ้าผ่านมาถึงตรงนี้ได้ก็เชื่อว่าสอบผ่านจริงๆแล้วล่ะ ในส่วนที่เป็นเคมีนะคะ ก็ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ไปย้อนดูส่วนที่ตัวเองไม่เข้าใจเยอะๆค่ะ นั่นแหละ ขอให้โชคดีในการสอบค่ะ แต่ว่าอย่าเพิ่งจากไปไหน เพราะว่ามันยังมี part ท่องจำอีกนิดนึงเนาะ นั่นแหละ สู้ๆ